อ่ะ นั่งดีๆค่ะ ขนมไม่ใช่อะไรหรอกเห็นขนม ขนมสติ๊ก ทำไงก่อนคะสวัสดีค่ะหรือยังคะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะโอ้สองขาเลยเหรอคะโอ้โหใจเย็นค่ะ อ่ะสองขาค่ะ ทำไง โอ้โห โอ้ยยายยายยายใจเย็นค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคอ สวัสดีค่ะ นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะสวัสดีค่ะ ใจเย็นๆค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห เห็นแกกิน ให้ยืดตัวยืดตัว อ่ะอ่ะ อ่ะฮึบ อ่ะฮึบฮึบฮึบก่อน อ่ะเอาเอา โอ้โอ้ ฝึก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  พุดเดิ้ลอ้วน หนูเป็นคุณแม่สิลูกสี่ข้อค่ะอ่ะไม่ใช่นอนกินค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะเร็วๆมา นอนกินไม่ได้กินนะมันอยู่สูง เร็วๆ โอ้โห นอนก็ยืดได้ด้วย โอ้ย เอาล่วงล่วงล่วง โอ้โหโอ้โห จริงๆนางแข็งแรงนะดูถูกนางไม่ได้นะ เร็วเร็วเร็ว อ่ะ เออเก่งค่ะ จะได้ฝึกจะได้ขยับตัวไงลูก อ่ะ ฮึบโอ้เก่งค่ะจะเก่งค่ะ โอ้เก่งค่ะเอาเอาเอาโอ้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 เก่งค่ะเออจะเก่ง เออ อ่ะ โอ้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 ยสองขาเฮ้ยเก่งนะ ปกติไม่เคยทำนะเนี่ย อ่ะ โอ้เก่งค่ะ เอามาชิ้นสุดท้ายอ่ะโอ้เก่งค่ะโอ้เก่งจังเลย สวัสดีค่ะขอบคุณแม่ก่อนขอบโอ้เก่งค่ะ หมอแบะแล้วค่ะ จ้าเก่งค่ะมีนาเก่งค่ะ อาบน้ำตัวขนขาวจัง พี่เทลเห่าอะไร พี่เทลเห่าอะไรอืม อืม